Sangkhlaburi เมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น วัฒนธรรมที่หลากหลาย และธรรมชาติที่งดงาม ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัด Kanchanaburi เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ พร้อมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและเงียบสงบ อย่าพลาดที่จะมาเยือน Sangkhlaburi และสัมผัสความพิเศษนี้ด้วยตัวคุณเองนะคะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราในช่องพารถเที่ยวนะครับสำหรับทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ Sangkhlaburi จังหวัด Kanchanaburi นะครับ ตอนนี้เราวิ่งเส้นบางเลนนะครับ เราออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณแปดโมงสี่สิบเอ็ดนะ เลขสวยด้วย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บางเลนแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะพาไป Kanchanaburi กันนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดพักรถของกรมทางหลวง อำเภอทองผาภูมิค่ะทุกคน ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่คือลานกางเต็นท์ที่กว้างขวางและเงียบสงบ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะ ที่นี่ยังมีบริการห้องน้ำที่สะอาดสะอ้าน โดยพวกเราค่ะแวะจุดนี้นะคะเพื่อรับประทานอาหารกันค่ะ มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันนะ จากอำเภอทองผาภูมิไปยังอำเภอ Sangkhlaburi เพื่อนๆสามารถขับรถตรงไปตามทางหลวงหมายเลข สามสองสาม โดยใช้ระยะทางประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ เส้นทางนี้จะผ่านภูเขาและป่าไม้ที่เขียวชอุ่ม มีบางช่วงที่เส้นทางโค้งไปโค้งมา และมีบางช่วงที่ลาดชัน เพื่อนๆควรใช้เกียร์ต่ำในการขึ้นเขาและลงเขา และควรขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนที่ถนนอาจจะมีความลื่นมากกว่าปกติค่ะ สำหรับปั๊มน้ำมันพวกเราแนะนำให้เพื่อนๆเติมที่อำเภอทองผาภูมิให้เต็มถังไปเลยนะคะ จะได้สบายใจแล้วก็เที่ยวได้อย่างสุขใจตลอดทริปค่ะ
ซุ้มตรงนี้ว่างไหมครับ นั่งได้เลยใช่ไหมครับ ต้องเสียเสียค่าซุ้มอะไรไหมครับ อ๋อได้ครับ ตอนนี้เราก็ไปกินข้าวที่ห้วยซองกาเรียเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะ เรากำลังจะเข้ารีสอร์ท รีสอร์ทของเราชื่อว่าภูชมหมอกรีสอร์ทนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิตอนนี้ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะ โอ้โห โคตรร้อนอะ แต่ว่าที่อยู่ในห้วยนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยร้อนมากนะ มันมีแบบว่าต้นไม้มีแม่น้ำนะมันก็เลยแบบเย็นๆแต่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยแบบโคตรร้อนนะสุดอะ สุดจริงไปเดี๋ยวเราไปรีสอร์ทกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภูชมหมอกรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมจองมานะครับจะเป็นห้อง สองศูนย์ห้า นะครับ อ่าไหนวะ นี่ โอเค เดี๋ยวพามาดูห้องนะว่าห้องเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญเลยครับมา เริ่มต้นเลยตรงนี้ก็คือเป็น เหมือนตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เลย ถัดมาด้านใน ก็จะเป็นเตียงครับ เป็นเตียงเดี่ยวนะครับของเรา แล้วก็จะมีแอร์อยู่ด้านบนนะครับ ด้านซ้ายเป็นทีวี มีตู้เย็น มีพวกกาน้ำร้อนนะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างครบครันเลยนะครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือระเบียงของเรานะครับ ก็คือจะมีโต๊ะนั่งชิลๆนะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ นี่ วิวสระว่ายน้ำอย่างแจ่มเลยครับเพื่อนๆ โหดู มาครับ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะ แต่นแต่นแต่น ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างครับ เปิดเข้ามาเลยก็คือจะเจออ่างล้างหน้านะครับ พร้อมกระจกบานใหญ่นะครับ ถัดเข้ามาเลยนี่เลยเป็นชุดฝักบัวนะครับ มีหลายขนาดมาก แล้วก็มีพวกแชมพูกับสบู่นะครับ ครบครัน ด้านนี้จะเป็นชักโครกนะครับ ห้องโดยรวมค่อนข้างสะอาดมากเลยนะครับ ราคาก็โอเคนะ มีอาหารเช้าด้วยนะครับเพื่อนๆ โดยรวมถือว่าดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามาสังขะต้องมาภูชมหมอกรีสอร์ทนะ ถือว่าเด็ด
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดวังวิเวการาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมหัศจรรย์แห่งสังขละบุรี หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อวัดหลวงพ่ออุตตมะ เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ คือตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะ จังหวัด Kanchanaburi ใกล้ชายแดนไทยพม่า วัดแห่งนี้ค่ะทุกคนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ทั้งชาวไทย มอญ และก็กะเหรี่ยงค่ะ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่หลวงพ่ออุตตมะ พระภิกษุผู้มีชื่อเสียงได้สร้างขึ้นแล้วก็พัฒนามาอย่างยาวนาน วัดก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยหลวงพ่ออุตตมะ รวมกับชาวบ้านที่อพยพของชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวมอญ รวมถึงชาวไทยด้วยนะคะ วัดแห่งนี้ถึงกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของ Kanchanaburi ตอนนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เจดีย์พุทธคยา ใกล้ๆกับวัดวังวิเวการามค่ะ เจดีย์พุทธคยาถูกสร้างขึ้นโดยหลวงพ่ออุตตมะ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ เป็นการจำลองแบบจากเจดีย์พุทธคยาในประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการสร้างนะคะ ก็คือสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญและชาวพุทธค่ะ รวมไปถึงเป็นที่สักการะบูชาและแสวงบุญของพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้วย เจดีย์พุทธคยามีความสูงประมาณ เก้า เมตรค่ะ ฐานกว้าง ยี่สิบสาม เมตร มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วมีบันไดขึ้นไปยังชั้นบนด้วยค่ะ ซึ่งการตกแต่งเป็นแบบประติมากรรมและลวดลายที่สวยงามค่ะ โดยเฉพาะที่ฐานเจดีย์มีรูปลายปูนปั้นรูปพระพุทธเจ้าและเหตุการณ์สำคัญสำคัญในพุทธประวัติค่ะ บริเวณโดยรอบเจดีย์มีบรรยากาศที่สงบแล้วก็เป็นธรรมชาติ มีทิวทัศน์ที่สวยงามและเหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมและก็สักการะบูชานะคะ เราสามารถเยี่ยมชมเจดีย์ได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมค่ะ ซึ่งยิ่งถ้าเรามาในช่วงเย็นนะคะ หรือว่าช่วงเช้าก็จะได้บรรยากาศที่สบายนะคะ อากาศดีนะคะ แสงสวยเหมาะแก่การถ่ายภาพค่ะทุกคน
เริ่มเลย
แล้วก่อนที่พวกผมสองคนนี้แต่เราพวกผมสองคนนี้ขอแนะนำตัวชื่อก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมชื่อทำไทยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเนยนะคะ
เนยครับ
สิ้นสุดของสะพานไม้ครับ มีความยาวทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรครับ เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ สร้างเสร็จเมื่อปีพศเอ้ย ยี่สิบแปด สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาใช้เวลาในการก่อสร้าง สอง ปีเขาใช้ชุมชนชาวมอญสร้างด้วย สี่ร้อย กว่าคน สร้างด้วยไม่คิดค่าแรง สร้างด้วยพระถวายหลวงพ่ออุตตมานุสรณ์ครับ ส่วนวัสดุอุปกรณ์จะเป็นไม้แดงกับไม้สักครับ
ก็รวมไม้แผ่นทั้งหมดนะคะ มีอยู่ สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่นค่ะ ถ้าเป็นต้นเสามี สองพันเจ็ดร้อย ต้นค่ะ ถ้าเป็นหงไฟบนสะพานค่ะ มี สี่สิบหกค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งไทยค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งมอญค่ะฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งกะเหรี่ยงค่ะ
อืม
ฝั่งมอญช่วงเช้ามีอาหารใส่บาตร ถ้าเป็นฝั่งไทยช่วงวันเสาร์มีถนนคนเดินค่ะ ถ้าเป็นฝั่งกะเหรี่ยงนะคะ ทุกวันพฤหัสมีตลาดนัดวัดศรีสุวรรณาราม
และสะพานไม้ครับเคยหักมาก่อนเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเพราะว่าฝนตกหนักสามวันสามคืนไม่เสร็จไม่บาดาลมาดันต้นเสาจนทำให้สะพานมอญหักครับหักประมาณช่วงกลางประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรครับ
แล้วก็ตอนสะพานไม้นี่ค่ะเขาเลยมาสร้างสะพานลูกบวบและล่างด้านนี้ขึ้นมาแทนค่ะที่เชื่อมต่อกันไปมาได้ค่ะแต่เขากลับเป็นฝั่งแล้วขึ้นก็กลายเป็นท่าเรือแทนค่ะเพราะว่าเรือลำใหญ่สัญจรกันไปมายากค่ะ
แล้วที่นี่ครับติดอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของโลกก็อยู่ที่พม่าชื่อว่าสะพานไม้อุเบงครับสะพานไม้อุเบงมีความยาวทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับแล้วถ้าพี่มีอะไรสอบถามมีไหมครับถ้าไม่มีแล้วพวกผมสองคนนี้ขอจบอธิบายในเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ
อืม
ตอนนี้
สุดยอด
เที่ยวแล้วสนุกกันแล้วมืดค่ำอย่างนี้หาข้าวเย็นกินกันดีกว่าค่ะทุกคน ว่าแต่วันนี้เราจะไปกินที่ไหนนะ ที่ผ่านมาจะเห็นแบบเป็นไฟสีๆน่าจะแบบมีงานวัดหรือแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปแวะดูว่ามีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ ตรงตลาดนัดน่าจะมีอะไรที่แบบของชาวบ้านมาขายให้เราแบบได้ลองกินบ้างนะทุกคนนะ ทุกคนค่ะเราเดินมาสักพักแล้วนี่เราอยากแนะนำวันนี้มากเลย เรามาเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแบบอาหารพื้นถิ่นอะ หมูจุ่มพม่าค่ะทุกคนค่ะ แปลกมากเลย น่าจะเป็นแบบของดีของเด็ดของสังขะนะคะ ที่แบบเหมือนเคยได้ยินมาแต่ว่าไม่เคยเจอสักทีวันนี้มาเจอแล้ว ก็คือมันจะเป็นแบบ มีทุกอย่างอะ เป็นหมูที่เสียบไม้นะคะ แล้วก็แบบมีเครื่องในด้วย เสียบไม้เล็กๆ แล้วจุ่มอยู่ในหม้อน้ำซุปที่สีแดงๆอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมาลองกินว่าจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติน่าจะโอเคอยู่นะ เห็นแบบมีน้ำจิ้มด้วยทุกคนค่ะ นี่เลย สอบถามราคามาแล้วนะคะ เขาขายเพียงไม้ละหนึ่งบาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะกินกันทั้งหมดกี่ไม้นะคะ สองคนนะคะ แล้วเรามาท้าแข่งกันดีกว่า จะกินได้เยอะไหมนะ จะอิ่มไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเป็นไงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำจิ้มแบบซีฟู้ด น้ำจิ้มสีแดงแบบของพม่านะคะ ให้เราแบบเลือกจิ้มนะคะก็จะมีถ้วยให้เราแบบเหมือนตัก น้ำซุปมั้งตรงนี้เนาะ กินไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองดู อ่า แต่ว่านี้เป็นเครื่องในนะคะ ก็จะแบบเป็นแบบสุกแล้ว แล้วก็จะมีเนื้อหมูด้วย มีคล้ายๆแบบอะไรอะ เหมือนไส้อะ กรุบๆนะ อร่อยดี มีตับ มีไส้ มีลิ้น เออ เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นแบบร้านที่ในเป็นพื้นถิ่นนะคะ เพราะว่ากรุงเทพไม่มีเนาะ ก็เดี๋ยวมากินกันดีกว่าทุกคน ไป กินด้วยกันค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
คนละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย
กระเช้านี้
กระเช้าต้องเอามาคืนใช่ไหมครับ
ไม่ต้องคืน
ไม่ต้องคือเอาไปเลยเหรอ อ๋อ เอาชุดเดียวได้ไหมครับ ครับ
น้องใส่ตรงนี้ก็ได้นะ อ่า อีกสถานที่หนึ่งที่เราจะมาแล้วพลาดไม่ได้นั่นก็คือสะพานมอญค่ะ ทุกคนเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยนะคะของสังขละ ก็คือใครมาต้องแวะมาที่นี่ให้ได้นะคะ อย่างน้อยก็มาไว้ถ่ายรูปเช็คอินนะคะ กลางสะพานที่แบบสะพานนี้เป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำซองกาเรียไปยังหมู่บ้านมอญค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นสะพานไม้ที่แบบยาวที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะก็คือสะพานนี้ค่ะจะเชื่อมสายใยวัฒนธรรมของชาวมอญและชาวไทยเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือเราจะมาดูวิถีชีวิตนะคะ วัฒนธรรมต่างๆของชาวมอญค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เอกลักษณ์ที่เห็นได้ชัดก็คือการแต่งกายค่ะ ทุกคนเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอญมากนะคะ ที่สำคัญคืออากาศดีมากค่ะ ตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าก็จะมีใส่บาตรกันด้วยนะคะ ทุกคน ไปตอนนี้ไปเดินเที่ยวดูตรงสะพานกันก่อนค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่พวกเราไปใส่บาตรตอนเช้ากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับมาที่รีสอร์ทค่ะ เพื่อรับประทานอาหารเช้ากันเพื่อนๆ สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะคะ มีให้เลือกหลากหลาย พวกเราเริ่มต้นกันที่ชากาแฟก่อนเลยค่ะ โดยที่นี่นะคะก็จะมีข้าวต้มทรงเครื่อง ไข่กระทะ แล้วก็เซตอาหารเช้าให้พวกเราเลือกทานนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนั่นก็คือ ปาท่องโก๋ของชาวมอญค่ะ จิ้มนมหน่อยอร่อยที่สุดไปเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามตามช่องทางที่เราขึ้นให้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ พารถเที่ยวค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ